แม่พริ้งผู้ใจบุญตอนคนโง่ฟังธรรม พอเข้าพรรษาได้สัก5 เดือนเศษฝนก็ตกลงชุกเกือบจะไม่เว้นแต่ละวัน เหมือนกับจะชดเชยเพื่อให้เกิดความชุ่มฉ่ำเพราะแห้งแล้งมาเป็นเวลานานตั้งแต่ฤดูร้อนท้องทุ่งนาเจิ่งไปด้วยน้ำฝนซ้ำน้ำในแม่น้ำยังหนุนขึ้นมาอีกด้วยจนไหลบ่าเข้าขังท่วมเกือบจะถึงขอบคันนา ต้นข้าวที่ดำปักตั้งแต่ต้นฝนกำลังแตกกอเขียวสดยืนต้นเหนือน้ำยอดเอ็นลูกพลิ้วๆคลายระลอกยามเมื่อทุกลมกระพือพัดดุจว่ากำลังมีความสุขอันน่ารื่นรมชาวนาซึ่งได้ลงทุนลงแรงเริ่มตั้งแต่ไถคราดหว่านดำทำนาอันเป็นอาชีพของตนต่างมองความงอกงามของต้นข้าวในนาตน ด้วยความกระยิมใจว่าคงจะไม่เหนื่อยแรงและเปลืองทุนไปเปล่าๆกลางพรรษาล่วงไปแล้วเท่านั้นต้นข้าวก็เริ่มตั้งท้องและแตกออกเป็นรวงอ่อนจะทำบุญด้วยเก็บรวงข้าวอ่อนมาขยำทำเป็นข้าวยาคูถวายพระในตอนนี้ก็ได้ หรือจะปล่อยไว้ให้ชูรวงอ่อนติดกับต้นออกพรรษาแล้วก็พอจะทำเป็นข้าวเม่าก็ได้ หรือว่าทิ้งให้แก่จนโขกเต็มที่จะเก็บเกี่ยวนวดข้าวนำเข้ายุ้งฉางก็เป็นของมีราคาซื้อขายได้ แต่ตอนที่ต้นข้าวยังอ่อนซึ่งเป็นฤดูเข้าพรรษาอยู่นี้พอจะว่างงานการชาวบ้านจึงต่างคิดอ่านทำบุญแสวงกุศลใส่ตัวโดยทั่วกัน ต่อจากนี้ไปอีกวันพระเดียวก็จะถึงเทศกาลสารทไทยอันกำหนดว่าเป็นเทศกาลทำบุญกลางปี เพราะโบราณถือว่าตรุษคือวันสิ้นเดือนสี่จะขึ้นเดือนห้าเป็นวันสิ้นปี สงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ส่วนวันสิ้นเดือน10ที่เรียกว่าสารทซึ่งมีระยะห่างจากวันตรุษได้6 เดือนนั้นเป็นวันกลางปี ถึงตรุษก็ทำบุญเป็นพิเศษครั้งหนึ่งแสดงความยินดีว่ามีชีวิตอยู่ได้ตลอดรอดมาจนสิ้นปีอีกปีหนึ่ง ถึงสงกรานต์ก็ทำบุญฉลองวันขึ้นปีใหม่และฉลองอายุเพื่ออธิษฐานให้เป็นอยู่ต่อไปด้วยความสุขความราบรื่นและเมื่อถึงสารทอันกำหนดว่าเป็นวันกลางปีก็ทำบุญเพื่อต่อชีวิตให้ยืดไปจนถึงสิ้นปีตลอดจนถึงอายุไขอย่าให้ต้องตายระหว่างกลางปีหรือยังไม่ถึงอายุไขเลย การทำบุญสารทนิยมทำขนมซึ่งกวนด้วยถั่วงาน้ำผึ้งน้ำอ้อยเป็นต้นเรียกว่ากระยาสารท สำหรับถวายพระและแจกจ่ายแก่พี่น้องมิตรสหายทั่วไปขนมกระยาสารทนี้นิยมทำกันเฉพาะในเทศกาลสารทเท่านั้น ก่อนจะถึงเทศกาลสารทสัก2 วันพระแม่พริ้งไปทำบุญที่วัด ท่านสมภารปรารภกับสัปบุรุษที่มาทำบุญว่าจะจัดให้มีการเทศมหาชาติในวันพระสิ้นเดือน10นี้ซึ่งตรงกับเป็นวันสารท จึงบอกบุญผู้มีศรัทธาช่วยรับเป็นเจ้าของการเทศผู้ใดปรารถนาจะรับเป็นเจ้าของการเทศมหาชาติกันอะไรใน13กันก็ให้เลือกเอาได้ แม่พริ้งนั้นไม่เลือกเรียนกับท่านว่าแล้วแต่ท่านจะกำหนดให้กันไหนๆก็ได้ทั้งนั้นจนเมื่อเขารับกันใหญ่ๆฐานะกันกุมารมัทสีมหาราชไปหมดเหลือกันเล็กๆมาเกณฑ์แบ่งกันจนทั่วแม่พริ้งจึงได้รับเป็นเจ้าของกันทศพร ซึ่งเป็นกันต้นขณะที่กำลังคิดอยู่ว่าดีเหมือนกันปีนี้รับกันแรกปีต่อไปต่อไปจะได้รับกันที่2ที่3โดยลำดับ ถ้าวาสนายังอุปถัมภ์ให้อายุยืนต่อไปจะรับต่อปีละกันให้ครบ13กันให้ได้ ก็พอดีได้ยินมัคคนายกพูดกับท่านสมภารว่า ท่านครับมหาชาติวัดเราดูกร่อยๆจืดๆยังไงชอบกล ไม่ค่อยครึกครื้นตื่นเต้นเหมือนอย่างวัดอื่นๆเขาบ้างเลย ทำไมท่านจึงไม่คิดเปลี่ยนแปลงบ้างล่ะครับ ท่านสมภารตอบทันทีว่า ฟังเทศนี่โยมทายกก็ต้องกร่อยๆจืดๆตามเรื่องนะสิ จะให้โลดโผนตื่นเต้นก็ต้องดูลิเกหรือดูหนังญี่ปุ่นมันก็จะรดครึกครื้นถึงใจโยมทายกใจเทศมหาชาติโครมครามเป็นหนังเป็นลิเกไปได้อย่างไร ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับท่าน มัคคนายกรีบท้วง ผมหมายความว่าเคยเห็นเคยฟังมหาชาติวัดอื่นๆเขาดูครื้นเครงตื่นเต้นใจดีอย่างวัดบนเมื่อปีก่อนนี้ผมไปมา เขานิมนต์พระมาแหล่ซ้อนกันถึง3กันผลัดกันว่ากันละ2 องค์มัทสีคู่หนึ่งมหาพนะคู่หนึ่งมหาราชคู่หนึ่ง ท่านเหยาะแหล่นอกมีกลเม็ดเด็ดพรายถึงอกถึงใจได้หากันไม่ง่วงเลยคนฟังก็ไม่เบื่อเพราะฟังสนุกและตื่นเต้นทุกตอนแล้วก็วัดล่างเมื่อ 3-4 ปีก่อนท่านก็จัดครั้งหนึ่ง มีออกตัวเป็นชูชกเป็นชาลีกันหาสลับกับพระเทศมันสนุกจริงๆครับท่าน ไม่เชื่อผมลองถามคนบนศาลานี้ดูก็ได้พวกวัดเราไปฟังมายังติดใจกันตั้งหลายคน มัคคนายกชี้แจงและอ้างพยานยืนยัน เชื่อสิโยมทายกทำไมฉันจะไม่เชื่อ น่าคิดเหมือนกันนะวัดล่างเขาก็มีวัดบนเขาก็มีเทศมหาชาติเอาพระร้องแหล่ซ้อนกันเป็นแหล่สัปปดีสัปปดนบ้างนอกตำราบ้างซ้ำยังมีตัวแสดงซ้อนกับพระเทศบ้างแต่ทำไมวัดเราจึงไม่มีเหมือนอย่างเขาบ้างมันน่าคิดนะโยมนะ ท่านสมภารพูดทิ้งๆไว้แล้วเหลือบมองชาวบ้านที่นั่งฟังแต่ละคนแต่ละคน จากนั้นถึงพูดต่อไปว่า พวกฟังเทศมหาชาตินั้นฉันว่ามีอยู่3จำพวกคือพวกฟังเอาเปลือกจำพวกหนึ่งพวกฟังเอาเนื้อจำพวกหนึ่ง และพวกฟังเอาแก่นอีกจำพวกหนึ่งฉันจะอธิบายให้โยมๆเข้าใจ ว่า3จำนวนนี้ต่างกันอย่างไร ก่อนอื่นฉันจะเล่าเรื่องเทศมหาชาติให้เข้าใจกันเสียก่อนว่าทำไมคนจึงนิยมฟังเรื่องเทศมหาชาติคือเรื่องเวสสันดรชาดกยิ่งกว่าฟังเรื่องชาดกอื่นๆฉันเคยอ่านหนังสือเรื่องพระมาลัยซึ่งเป็นหนังสือที่แต่งกันขึ้นภายหลังเมื่อไม่นานมานี้เองท้องเรื่องแสดงถึงพระมาลัยเถระเจ้าซึ่งต้องเที่ยวลงนรกขึ้นสวรรค์ทำบุพกรรมของสัตว์นรกตลอดจนเทพบุตรเทพธิดาได้ว่าทำบาปหรือทำบุญเอาไว้แต่ครั้งเป็นมนุษย์อย่างไร เมื่อตายแล้วจึงต้องมาเสวยทุกขเวทนาและได้รับความสุขแตกต่างกันอย่างนี้คราวหนึ่งพระมาลัยไปนมัสการพระจุลมณีคือมวยผมของพระพุทธองค์เมื่อทรงตัดออกตอนอธิษฐานเพศทรงบรรพชาและพระอินทร์รับเอามาประดิษฐานอยู่ณดาวดึงส์พิภพ ได้พบกับพระศรีอริยเมตไตรหรือที่เรียกกันว่าพระศรีอานซึ่งเป็นองค์พระโพธิสัตว์เข้าได้สนทนากันด้วยเรื่องราวต่างๆหลายเรื่องแต่มีเรื่องอันเกี่ยวกับเวสสันดรชาดกสองตอนด้วยกัน คือตอนหนึ่งพระมาลัยถามพระศรีอริยเมตไตรว่า เมื่อถึงกำหนดศาสนาจะต้องอันตรธานนั้น เฉพาะชาดกคือเรื่องราวของพุทธศาสนาประการหนึ่งชาดกอะไรจะเสื่อมได้อันตรธานก่อนพระศรีอานตอบว่าเวสสันดรชาดกจะเสื่อมก่อนนี่ท่านว่าไว้อย่างนี้โยมจำให้ดีนะ ชาดกที่จะเสื่อมนั้นเวสสันดรชาดกจะเสื่อมก่อนเหตุนั้นเมื่อคนทั้งหลายได้รู้ จึงชักชวนให้ช่วยกันเพื่อรักษาศาสนาไม่ให้เสื่อม โดยพยายามฟังเวสสันดรชาดกบ่อยครั้งจัดให้มีเทศมหาชาติเนืองๆเพื่อรักษาชาดกเรื่องนี้ให้ยั่งยืนศาสนาจะได้ยืดเยื้อต่อไปนี้เป็นตอนหนึ่งนะ อันเกี่ยวกับเรื่องพระเวสสันดร แล้วอีกตอนหนึ่งคือพระมาลัยถามพระศรีอานว่าคนในเมืองมนุษย์เขาทำบุญกันแล้วต่างปรารถนาจะเกิดในศาสนาพระศรีอาน เพราะทราบว่าครั้งนั้นจะมีความสุขเป็นที่สุดจึงประสงค์จะทราบว่าต้องประพฤติตนอย่างไรจึงจะสามารถเกิดในศาสนาของพระองค์ได้ พระศรีอานก็ตอบพระมาลัยว่าให้มันฟังเวสสันดรชาดกให้จบเรื่องในวันเดียวและบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนอย่างละพันอย่างละพันเป็นกำหนดผู้ประพฤติได้เช่นนี้ย่อมเกิดในศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรอย่างแท้จริง นี่ก็อีกตอนหนึ่งซึ่งเกี่ยวกับเวสสันดรชาดกพระศรีอานท่านแนะนำว่าผู้ใดต้องการเกิดในศาสนาของท่านซึ่งจะเต็มไปด้วยความสมบูรณ์ผลสุขสารพัดอย่างนั้นจะต้องทำบุญด้วยการฟังเรื่องเวสสันดรชาดก คือเรื่องของพระเวสสันดรโพธิสัตว์ให้จบในเวลา1 วันและต้องบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน มีกำหนดอย่างละพันอย่างละพันดังที่ฉันว่าไป ชักจะสนุกแล้วล่ะสิโยมตอนนี้ว่าจะพูดสั้นๆคงสั้นไม่ได้เสียแล้วละเพราะไปเกี่ยวกับเรื่องคาถาพันเรื่องแบ่งกันเรื่องทำนองมหาชาติอีกหลายอย่างแล้วเดี๋ยวต้องกินน้ำแก้คอแห้งสักหน่อยก่อนแล้วจะว่าให้ฟังต่อไป ท่านสมภารกล่าวจบหยิบกาน้ำชาข้างกายท่านเทลงในถ้วยและยกขึ้นดื่มอย่างอร่อย แม่พริ้งชักสนใจเป็นพิเศษเพราะตนเองยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับมหาชาติหรือเวสสันดรชาดกแจ่มแจ้งนัก เห็นเขานิยมฟังกันโดยถือว่าเป็นการได้บุญมากก็เชื่อและฟังตามๆเข้าไป เมื่อท่านสมภารเปิดเผยเรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ตนอยากจะรู้ให้ชัดเจนจึงตั้งใจฟังเพื่อหาความรู้ให้เป็นกำไรแก่ตนเองตามนิสัย ท่านสมภารวางถ้วยน้ำร้อนลงบนจานรองหลังจากได้ดื่มจนหมดถ้วยแล้ว เมื่อเหลือบเห็นแม่พริ้งนั่งจ้องจับสายตามองท่านด้วยความสนใจจะฟังเรื่องต่อจึงถามว่า ไงโยมพริ้งอยากรู้เรื่องนักหรือเห็นจ้องปากฉันเกือบจะไม่กระพริบตา เจ้าข้าท่านอธิบายเพื่อจะให้เข้าใจอีฉันก็อยากฟังแม่พริ้งตอบ เอาละโยมฉันจะพูดต่อไปให้จบเรื่องเมื่อกี้ฉันเล่าถึงเหตุที่คนนิยมฟังเรื่องพระเวสสันดรหรือเรื่องมหาชาติ ว่าดั้งเดิมเชื่อถือว่าฟังแล้วจะได้เกิดทันศาสนาพระศรีอานจึงนิยมฟังเอาบุญกันแต่บุญฟังมหาชาตินั้นท่านว่าต้องฟังให้จบ มหาชาตินั้นแบ่งออกเป็นคาถาได้ถึง 1,000 คาถาคือพันบท บุญมหาชาติโบราณท่านว่าที่เป็นเนื้อแท้อยู่ที่ฟังจบคาถาทั้งพัน จะรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องถ้าตั้งใจฟังเป็นได้บุญทั้งนั้นทีนี้คนส่วนมากมักจะฟังเนื้อเรื่องของมหาชาติครบทั้ง13กันไม่ได้ หรือฟังแต่เรื่องบรรยายอย่างเดียวก็เกรงว่าจะไม่ได้บุญเต็มที่จะไม่ได้เกิดทันศาสนาพระศรีอริยเมตไตรเหตุนั้นจึงจัดให้มีคาถาพัน คือนิมนต์พระท่านเทศเฉพาะตัวบาลีอันเป็นคาถาในเวสสันดรชาดกพันบทหรือพันคาถาให้จบ แล้วฟังเอาบุญกันก่อนแม้แต่จะไม่รู้เรื่องรู้ราวฟังดูคล้ายๆกับว่าฟังแขกพูดเร็วๆจนลิ้นรัวก็ปลอบใจตัวว่าได้บุญหรือเป็นบุญเมื่อฟังคาถาพันแล้วก็เข้าใจว่าเนื้อในของเวสสันดรชาดกนั้นตนฟังแล้ว ต่อไปที่พระท่านจะเทศเป็นกันกันชอบกันไหนก็ฟังกันนั้นกันไหนไม่ชอบก็ไม่ฟัง โยมลองสังเกตดูเห็นไหมล่ะกันกุมารอย่างนี้มัทสีอย่างนี้มหาราชอย่างนี้ถ้าพระเทศคล่องแคล่วว่าทำนองถูกต้องคนฟังกันเต็มศาลา แต่ถ้ากันพื้นๆเช่นทศพรวนประเวศจุมพลมักจะมีแต่เจ้าของกัน ยิ่งจากกษัตริย์และนครกันด้วยแล้วเสาศาลายังมากกว่าคนฟังเทศนี่เป็นเรื่องของคาถาพันนะ ท่านสมภารย้ำท้ายแล้วหันมาทางมัคคนายกและกล่าวต่อไปว่า ทีนี้ฉันจะวกเข้าเรื่องที่พูดกับโยมทายกครั้งเอาไว้ คือที่ฉันว่าคนฟังเทศมหาชาตินั้นมีสามพวกพวกหนึ่งฟังเอาเปลือกพวกหนึ่งฟังเอาเนื้อและอีกพวกหนึ่งฟังเอาแก่นนั้นทั้งสามพวกนี้แตกต่างกันอย่างไรฉันจะว่าให้ฟังต่อไป พวกฟังมหาชาติเอาเปลือกก็ฟังแบบที่โยมทายกเอามาสรรเสริญชมชอบนั่นแหละคือแทนที่จะฟังมหาชาติเอาบุญหาสาระจากเรื่องกลับชอบฟังเป็นแหล่เป็นนอกเรื่องมุ่งเอาแต่ความสนุกสนานขบขันเป็นที่ตั้งทั้งบางคนก็เลยรุดหน้าโดยชอบให้เขาแต่งตัวคนแสดงเป็นตัวเรื่องของมหาชาติไป พวกชอบฟังแบบนี้ต่อให้ฟังตั้งร้อยครั้งพันหนย่อมไม่มีทางได้พบพระศรีอานแน่นอน เพราะฟังเพียงเปลือกเปลือกติดเปลือกของมหาชาติ พวกที่สองฟังมหาชาติเอาเนื้อได้แก่คนที่มีความตั้งใจสนใจ รู้ว่าเรื่องราวเวสสันดรชาดกเป็นเรื่องการทำบุญบำเพ็ญบารมีธรรมของพระโพธิสัตว์ ควรฟังควรเลื่อมใสและควรเคารพจึงฟังด้วยความเลื่อมใสเคารพเป็นอย่างดีเนื้อเทศท่านว่าอย่างไรมีคาถาอย่างไร ฟังจนจบด้วยความอดทนและไม่เลิกละเลยเสียกลางคันฟังมหาชาติชนิดนี้เรียกว่าฟังเอาเนื้อ ส่วนพวกที่สามคือฟังมหาชาติเอาแก่นแก่นได้แก่เนื้อแท้หรือหลักหลักอันเป็นแก่นของมหาชาติอยู่ตรงไหน อยู่ตรงชี้ความประพฤติอันยอดเยี่ยมของพระโพธิสัตว์คือพระเวสสันดรเพราะพระเวสสันดรทรงประพฤติเป็นอัจฉริยะน่าอัศจรรย์ และน่าสรรเสริญในฐานะที่เป็นลูกพระองค์มีความคารวะและอ่อนอ่อนต่อพระราชบิดามารดา ในฐานะที่เป็นพระสดาทรงรักและซื่อตรงต่อพระนางมัทสีผู้เป็นมเหสีในฐานะเป็นผู้ปกครองบ้านเมืองทรงมีความเมตตากรุณาต่อพระสงฆ์นิกรทั่วไป และในฐานะที่ทรงเป็นผู้เห็นภัยแห่งสังสารวัฏไม่ทรงประมาทมัวเมาเฉพาะโลกิยสุขกลับตั้งพระทัยมุ่งมาต่อพระโพธิญาณอันยากที่ผู้ใดจะประพฤติได้ เพราะคนส่วนมากนั้นมักติดอยู่แต่สุขในปัจจุบันเป็นส่วนใหญ่ นอกจากพระเวสสันดรแล้วความประพฤติของพระนางมัทสีก็เป็นหลักอันสตรีจะพึงยึดและจดจำไปปฏิบัติเพราะซื่อตรงจงรักต่อสามีเป็นที่สุดเข้าทำนองว่าเมียแท้คือสุขด้วยทุกข์ด้วยไม่ละทิ้งสามี สู้อุตสาห์ตั้งใจปฏิบัติสามีไม่ละทิ้ง ผิดกว่าหญิงอื่นทั้งหลายซึ่งมุ่งแต่จะสุขด้วยผัวแต่ยามวิบัติมักจะตีตัวออกห่างไม่ยอมร่วมทุกข์ด้วยอย่างแท้จริง แก่นของมหาชาติอยู่ที่ชี้ความดีของแต่ละคนในท้องเรื่องให้ปรากฏผู้ฟังมหาชาติฟังแล้วจำข้อประพฤติตามตัวอย่างที่ดีในเรื่องคือจำเอาความดีของพระเวสสันดรบ้างของพระนางมัทรีบ้าง เอาไปประพฤติปฏิบัติตามที่พระองค์ได้ทรงปฏิบัติมาโดยทำตัวให้ดีเยี่ยงพระองค์หรือละไม้พระองค์ หรือว่าฟังแล้วไม่ประมาทรู้ความจริงในเรื่องการเวียนว่ายในสังสารวัฏว่าเป็นทุกข์เป็นภัย แล้วก็ตั้งใจบรรเทาความลุ่มหลงมัวเมาเสียได้อย่างนี้เรียกว่าฟังมหาชาติเอาแก่น คือได้หลักจากเรื่องมหาชาติไปปฏิบัติเพื่อสร้างความสุขความดีให้เกิดให้มีแก่ตนเอง เรื่องการฟังเทศมหาชาตินั้นฉันจึงได้ว่ามีอยู่เป็น3ประการคือฟังเอาเปลือกอย่างหนึ่งฟังเอาเนื้ออย่างหนึ่งและฟังเอาแก่นอย่างหนึ่ง แต่ละอย่างแต่ละอย่างแตกต่างกันอย่างไรนั้นดังที่ชี้แจงให้ญาติโยมเข้าใจไปแล้ว ท่านสมภารอธิบายอย่างยืดยาวสัพพบุรุษทั้งหลายรวมทั้งมัคคนายกและแม่พริ้งต่างนั่งฟังด้วยความสนใจอย่างเงียบโดยทั่วกัน แม่พริ้งนั่งฟังท่านสมภารอธิบายโดยตลอดยังสงสัยเรื่องมหาชาติอยู่อีกอย่างหนึ่ง นึกว่าจะซักท่านสมภารก็เกรงใจแต่จะไม่ซักก็ยังข้องใจตนอยู่ชรอยว่าท่านสมภารจะเกรงใจถูกจึงถามแม่พริ้งว่า โยมพริ้งยังสงสัยอะไรอยู่หรือสงสัยอะไรก็ถามได้นะถ้าฉันอธิบายได้ก็จะอธิบายให้ฟัง แม่พริ้งได้โอกาสจึงถามท่านว่าท่านเจ้าคะเรื่องที่ท่านว่าฟังมหาชาติเอาแก่นคือจำความดีของพระเวสสันดรและพระนางมัทรีไปปฏิบัติกันนั้น อย่างคนที่ไม่มีสามีภรรยาอยู่เป็นโสดไม่มีคู่ครองและเป็นผู้หญิงเช่นดิฉันนี้จะปฏิบัติอย่างไรเจ้าคะ จึงจะเรียกว่าได้แก่นจากการฟังมหาชาติ ท่านสมภารหัวเราะคล้ายขบขันและกล่าวว่า โยมพริ้งกลัวว่าฟังมหาชาติแล้วจะได้แก่นอย่างผู้อื่นไม่ได้ เพราะเป็นโสดไม่มีครอบครัวแต่เรื่องนี้ก็น่าจะรู้เหมือนกันแก่นสำหรับจะยึดมาปฏิบัตินั้นต้องรู้แก่นเดิมของเรื่องก่อน เรื่องชาดกต่างๆแก่นอยู่ที่ความสงบมีความสุขเป็นที่สุดแม้แต่เบื้องต้นจะวุ่นวายหรือโกลาหลยุ่งยากอย่างไรก็ตามทีฉะนั้นผู้ต้องการแก่นจริงๆต้องการปฏิบัติให้ได้เหมือนอย่างพระเวสสันดร จะต้องมุ่งความสงบเป็นที่ตั้งคือฟังมหาชาติแล้วต้องเห็นคุณของความสงบว่าเป็นวิถีทางที่จะนำไปสู่ความสุขอย่างแท้จริงโลกิยะสมบัติคือทรัพย์สินเงินทองต่างๆก็ดี อำนาจวาสนาก็ดีบริวารที่ห้อมล้อมก็ดีเหล่านี้ไม่ใช่เป็นเรื่องให้เกิดความสงบได้แต่การมุ่งให้บรรลุความพ้นชาติพ้นเวียนวนพ้นเกาะเกี่ยวจากสัตว์ทั้งปวงมุ่งความสิ้นทุกข์เป็นที่ตั้งจึงจะถึงความสงบอันแท้จริงได้ ความสงบนี้มีอยู่สองอย่างคือสงบเด็ดขาดและสงบชั่วคราวสงบเด็ดขาดได้แก่สงบเพราะทำลายกิเลสเครื่องสมองอันซักให้ต้องวุ่นวายจนหมดสิ้น แต่ถ้ายังไม่สามารถสงบถึงขั้นนั้นได้เพียงแต่สงบกายไม่ทำชั่วสงบปากไม่พูดชั่วสงบใจไม่คิดชั่วเพียงเท่านี้ก็ยังเรียกว่าเป็นคนสงบได้เหมือนกัน แม้แต่จะสงบชั่วคราวก็ยังดีคนฟังมหาชาติแล้วเปลี่ยนนิสัยกลายเป็นผู้สงบได้ย่อมเชื่อว่าฟังแล้วได้แก่นของมหาชาติเป็นประโยชน์แก่ตน จะเป็นชายก็ตามหญิงก็ตามมีคู่ครองก็ตามหรือไม่มีคู่ครองก็ตามทำได้อย่างนี้ได้ประโยชน์เข้าหลักทั้งสิ้น ท่านสมภารชี้แจงต่ออันเป็นที่ซาบซึ้งของผู้ตั้งใจฟังโดยทั่วกัน พอจวนถึงวันศาสตร์น้ำในแม่น้ำได้และบ่าเข้ามาจนท่วมลานวัดทั้งสิ้น ทั่วทั้งบริเวณวัดคล้ายตั้งอยู่ในทะเลน้ำหากจะนั่งอยู่บนศาลาการเปรียญมองดูพื้นล่างซึ่งน้ำนองอยู่และใสสะอาดจึงมองเห็นพื้นได้ชัดและเห็นปลาเล็กปลาน้อยแหวกว่ายเป็นกลมๆแสงของดวงอาทิตย์สาดส่องลงกระทบผืนน้ำทำให้เกิดสีสันสะท้อนงดงามคล้ายแสงแต่งให้เป็นสีต่างๆตามประตูและรอบๆศาลาประดับด้วยต้นกล้วยต้นอ้อยทำสัญลักษณ์คล้ายเป็นป่าดงบนธรรมาสน์ก็ประดับจนเขียวครึ้มด้วยต้นกล้วยและไม้อื่นๆเช่นกัน เวลาเช้าตรู่ของวันศาสตร์เสียงปี่พาทย์ประโคมขึ้นเพราะเริ่มมีงานเทศมหาชาติที่วัดแม่พริ้งขนของกันเทศเสเรือรีบมาวัดตั้งแต่ยังไม่สว่างดี เพราะรับกันเทศกันทศพรซึ่งพระต้องเทศแต่ยังเช้าตรู่เพื่อให้กันอื่นๆต่อลำดับโดยไม่ช้าเสียงประโคมจากปี่พาทย์ดังระทึกใจ คล้ายจะเชิญชวนให้ชาวบ้านละแวกนั้นได้รีบมาฟังมหาชาติอบุญโดยพร้อมกัน